สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้ออกไปเยี่ยมยามครอบครัวของน้องชายเทียเพิ่นเนาะ แล้วก็สิไปเบิ่งว่ามันต้นหรือว่าพืชผักที่บ่าวอ้วนเอานำไปให้น้องชายเทียเพิ่นปลูกนะเนาะ มันสิออกงามส่ำใดเนาะ ก็ว่าโดนแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง ที่บ่าวอ้วนบ่ได้เข้ามาหาครอบครัวของน้องชายเพิ่นเนาะ ก็ซึ่งว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดี บ่าวอ้วนก็เลยสิแวะเข้าไปหา ไปเยี่ยมยามครอบครัวของเพิ่นเบิ่งเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ พืชผักที่ปลูกมันจะงามส่ำใดเนาะ ก็คือว่าช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่ว่าฝนนั้นตกตลอดเลยพ่อแม่พี่น้อง บ่าวอ้วนก็เลยออกไปหาถ่ายคลิปอยู่ทางไกลมันก็ค่อนข้างจะลำบากเนาะ ก็เพราะว่าเส้นทางที่ว่าบ่าวอ้วนจะไปถ่ายคลิปก็มันจะเป็นทางดินแดงทางดอยเนาะ คันฝนตกก็จะเมือบ่ได้ ซึ่งว่ามื้อนี้ตอนเช้าเนาะ ฝนก็ได้เซาหน่อยหนึ่งแล้ว บ่าวอ้วนก็เลยสิแวะเข้าไปหาน้องชายเทียเนาะ ก็โอเคว่าจะเป็นแบบใด เฮาก็ไปติดตามรับชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะ เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าเฮือนน้องชายเทียเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง ทางที่บ่าวอ้วนขึ้นมาเกือบบ่ได้เนาะ เส้นทางจะอยู่ลงพุ้น อยู่ใต้พุ้นแหละพ่อแม่พี่น้อง โอ้ งามแล้วพ่อแม่พี่น้อง สวนผักเพิ่นน่ะ นี่ โอ้ สาลีที่บ่าวอ้วนเอามาให้ลาวปลูกก่อนนี่ ปลูกส่งแล้วก็งามขึ้นแล้วนี่ ตัวนี้เป็นมะถั่วพ่อแม่พี่น้อง มะถั่วฝักยาว ก็งามอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็หาปลูกเนาะ บ่ได้ปลูกก็บ่ได้ฝนใส่ นี่พี่น้อง โอ้ บรรยากาศยามเช้าพ่อแม่พี่น้องนี่ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่พ่อแม่พี่น้อง จักหน่อยฝนก็คือสิมาเต็มแล้วฝนนะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ มันต้นลาว คักขนาดนี่ สุดยอดเลย เขียวงามอุ้มทุ่มแตกหน่อสามสี่หน่อต้นหนึ่งเนาะ โอ้ อันนี้ก็คักขนาดเลยนี่ นี่ เฮ้ย สุดยอดเลย เป็นตาสะออนเลย นี่ก็คือสาลีที่ว่าเพิ่นปลูกสับไปตามวางเนาะ นี่ต้นมะเผ็ดพ่อแม่พี่น้อง นี่มะเผ็ด ตัวนี้ต้นกล้วยที่บ่าวอ้วนนำเอามาให้น้องชายเทียเพิ่นปลูกเนาะ ต้นกล้วยนี่ถือว่า ได้ฮับผลดีต้นกล้วยเนาะ มาปลูกต้นกล้วยเนาะ แต่ต้นหมากฮุ่งหรือว่ามะละกอ บ่เห็นจักต้นเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็คาดว่ามันจะคือสิตายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่กกกล้วยงาม เริ่มงอกงามแล้วกกกล้วยก็ โอ้ เขียวสดงดงาม อุ้มทุ่มขึ้นเนาะ นี่ คักดี คักดีเนาะ สาลีเพิ่นจะได้ปลูกกระแจกกระจายไปพ่อแม่พี่น้อง สาลีน่ะ ก็งามอยู่เนาะ นี่ นั่นแหละ นี่ โอเคเนาะ เดี๋ยวนี้ก็สิเข้าไปหาน้องชายเพิ่นเบิ่งเนาะ โย สบายดี
สบายดี สบายดี
โอ้ เฮ็ดหยังอยู่นั่นน่ะ เฒ่าเข้าเนาะ น้อย ไขตูไหม มันมืด ไขตูทางใน โอ้ ภาพก็มืดๆ นิดนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวอ้วนก็ได้มาแต่เช้านี่พ่อแม่พี่น้อง ย้านฝนตกตื่มเนาะ ที่มาก็เขาเจ้าก็นึ่งข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตะกี้มันมืดนิดนึงเนาะ ตะกี้เนาะ
เจ้า เจ้า
มาอยู่นี่ก็แจ้งแล้ว กินข้าวกับหยังน้อย
กับปลา
เบิ่ง กินข้าวกับหยัง กับซี้นปลา โอ้ เอาอยู่ไสมาปลา
เอื้อยเอาให้
คือเนาะ โดนแล้วเนาะ ที่บ่ได้เข้ามาหาครอบครัวของน้องเนาะ
เจ้า เจ้า
มื้อนี้ก็ อ้ายก็มีโอกาสดีได้เข้ามาหาครอบครัวของน้อง ก็ตั้งใจมาเบิ่งอันน่ะ สวนมันสวนผักเฮานี่แหละเนาะ
เจ้า เจ้า
ว่ามันสิงอกงามส่ำใดเนาะ
เจ้า เจ้า
มื้อนี้ก็เลยเข้ามาเบิ่ง โอ้ ก็งามสมควรไปพี่น้อง ก็หาปลูกมันก็ออกงามส่ำนี้เนาะ
เจ้า
ระวังก้างเด้อ ก้างปลาเด้อ
เป็นจั่งใด๋น่ะ
น่ะน้อง อันนั้นแม่นเมียน้องเนาะ
เจ้า เจ้า
ช่วงนี้บ่ได้ซักข้าวไฮ่เต้
ยังบ่ได้ซัก
โอ้ ฝนตก
ไปซักนำเข้าเอา
เออ ฝนตกบ่ได้ซักเทื่อเนาะ ไผเป็นหยัง
เขาออกลูก
เกิดลูกแล้ว
เออ เกิดลูก
โอ้ พี่น้อง คือว่ามีเมียของน้องชายเทียนี่ เพิ่นนี่สิเกิดลูกเนาะ เอา เกิดลูกแล้วบ่นั่งคำเดือนเนี่ย นั่งแบบนั้นเลย
เออ นั่ง
โอ้ ดีใจนำ ดีใจนำเลย ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายตื่ม
เจ้า
โอ้ ເປັນຜູ້ຊາຍໝົດເນາະ.
ເຈົ້າ.
ມີຈັກຄົນ? ສີ່ ຫ້າ ຫ້າຄົນຜູ້ຊາຍເນາະ.
ຜູ້ຊາຍຫ້າຄົນ.
ຜູ້ຍິງຄົນໜຶ່ງ.
ຜູ້ຍິງສອງ.
ຜູ້ຍິງສອງ ເປັນເຈັດຄົນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໂອ້ ແມ່ງ ຊາຍຫ້າ ຍິງສອງ. ໂອ້ ເອົາຕື່ມບໍ່ເຕ້ດຽວນີ້?
ພໍແລ້ວ.
ພໍແລ້ວ. ໂອ້ ໄປເກີດນີ້ເກີດຢູ່ໃສ? ເກີດຢູ່ໂຮງໝໍອະ?
ບໍ່ ເກີດຢູ່ເຮືອນນະ.
ເກີດຢູ່ເຮືອນນີ້ເລີຍ?
ເອີ.
ໂອ້ ເກີດເອງເລີຍເນາະ.
ເອີ ເກີດເອງ.
ໂອ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າ
ມີແຕ່ເຂົາສາມຄົນນີ້ກໍຖືວ່າ
ສຸຂະພາບຖືວ່າມັນແຂງແຮງສົມຄວນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ມາ ມາ.
ກໍຄືການເກີດລູກຂອງນ້ອງຊາຍ ເມຍນ້ອງຊາຍເທຍເກີດລູກນີ້ຈະໄດ້ເກີດຢູ່ເຮືອນເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ເອີ
ໄວ້ໆ ເນ່ໆໆ ອ້າຍເອົາຂະໜົມມາຕ້ອນ. ເຂົ້າມາຢາມນ້ອງຊາຍເທຍກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ນີ້ເອົາຂະໜົມນີ້ມາຕ້ອນລູກລາວເນາະ. ເອົາ ປອກໃຫ້ລູກກິນ ປັນກັນ ແບ່ງກັນ ແບ່ງກັນ. ແໝ ລູກເພິ່ນດີໃຈຫຼາຍເນາະ.
ແນ່ໆ.
ໃຫ້ຄົນລະຖົງ ໃຫ້ຄົນລະຖົງ.
ເອີ ມາ
ກິນເລີຍ ຈິກໃຫ້ຄົນລະຖົງເລີຍ. ພີ່ ກິນເບິ່ງ ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ແຊບກັບເຂົ້າເລີຍເນາະ. ເອີ ແຊບບໍ່?
ວິດກັນ ໂອ້ ຈິງເຮັດແນ່
ແຊບເນາະ.
ແຊບອະ.
ອໍ ເອົາລູກ ເຮືອນລູກຍິງໄປທາງໃດໝົດ?
ເຂົາໄປຢູ່ນຳແມ່ອາ ຊ່ວຍແມ່ອາສັກໄຮ່ຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ເຂົາໄປຊ່ອຍພີ່ນ້ອງສັກເຂົ້າໄຮ່ເນາະ.
ເຈົ້າ ຄົນໜຶ່ງໄປຈ້າງຢູ່ບ້ານໝ່ອມ.
ຄົນໜຶ່ງໄປຈ້າງແລ້ວ.
ເອີ.
ອັນຜູ້ໂຕໃຫຍ່ເນາະ ໄປຈ້າງເນາະ.
ເອີ ຜູ້ໃຫຍ່.
ເອີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລູກລາວນີ້ຜູ້ໜຶ່ງນີ້ໄປຈ້າງ ຜູ້ທີ່ວ່າເປັນລູກກົກເນາະ. ລູກກົກຂອງເພິ່ນນີ້ໄດ້ໄປຈ້າງ ເພື່ອທີ່ຈະຫາເງິນເນາະ. ຜູ້ໜຶ່ງກໍໄດ້ໄປຊ່ອຍວຽກທີ່ວ່າພີ່ນ້ອງ ໄປຊ່ອຍສັກເຂົ້າໄຮ່ນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍາມນີ້ນີ້ກໍຍາມທຳການຜະລິດເນາະ. ໂອ້ ແລ້ວໂຕໄກ່ອັນນັ້ນອອກແລ້ວເຕ້ ອອກລູກແລ້ວເຕ້?
ເອີ ອອກ ແມ່ໜຶ່ງຫາຍ.
ອ້າວ
ຢູ່ພັກອອກໄດ້ໂຕດຽວລະຫາຍເລີຍ.
ຫາຍທັງໂຕ ຫາຍທັງແມ່ມັນເລີຍ. ຄົນລັກເຕ້?
ບໍ່ຮູ້ອະ.
ເຂົາລັກກິນເຕ້?
ເຂົາມາລອຍມາເມື່ອຍັງເຫັນ.
ຄືມາຄືນໜຶ່ງເຮົານອນຢູ່ ຄົນລັກກັນ.
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ດຽວນີ້ຍັງຈັກໂຕ?
ຕົວຜູ້.
ຕົວຜູ້ດຽວ. ດຽວນີ້ຍັງຕົວຜູ້ຕົວດຽວເນາະ.
ໃຫ້ມັນຄຽດຈະແມ່ນັ້ນຂຶ້ນມາ.
ໂອ້
ໄຂ່ໃສ່ມັນ ເຮົາມັນໜີໄປເລີຍ.
ເນາະ ຄົນລັກ ສົງໄສຢ້ານຄົນລັກ ສົງໄສເທື່ອມັນບໍ່ໜີແຫຼະ ໜີມັນກໍມາແຫຼະ.
ເຂົາຊອກຢູ່ບ້ານໃຕ້ພຸ້ນ
ເຂົາລັກ
ສອງເທື່ອສາມເທື່ອກໍບໍ່ເຫັນໄກ່ເຂົາ.
ເຂົາລັກໄປກິນແລ້ວ.
ໄປສືບຈວນເຂົາມັກຊື້ໄກ່ອັນ ເຂົາກໍບໍ່ມີ ບໍ່ຊື້.
<laughs> ແບ່ງກັນກິນ ແບ່ງກັນກິນ ບໍ່ຕ້ອງຍາດກັນນ້ອຍ.
ເບື່ອໆມາ
ມີຫຼາຍຢູ່. ໂອ້ ດຽວນີ້ກໍຄັນເມຍເກີດລູກກໍບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະ. ໄດ້ຢູ່ເບິ່ງເມຍເບິ່ງຄອບຄົວກ່ອນເນາະ.
ມີແຕ່ໄປຕັກນ້ຳ.
ພໍດີຄັນໄປເຮັດວຽກກໍບໍ່ມີໃຜເບິ່ງລູກເນາະ.
ເຈົ້າ
ຈະເປັນໄດ້ຢູ່ເບິ່ງຄອບເບິ່ງຄົວກ່ອນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ແລ້ວກໍຖືກລະດູການທຳການຜະລິດແລ້ວເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ແລ້ວບໍ່ຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນນ້ຳຫຍັງກິນເລີຍອະ?
ຕົ້ມຢູ່.
ຕົ້ມອະ ຕົ້ມມີນ້ຳຢາໃສ່ເດ້.
ນ້ຳຢາອັນນີ້ເອົາໄປຫາເອົາ ວ່າມັນມີຂຶ້ນມາດ້ວຍ ໄປຫາເອົາຢາພື້ນເມືອງຢູ່ຕາມປ່າ.
ແມ່ນແຫຼະ ຢາພື້ນເມືອງແຫຼະ ມາໃສ່ຕົ້ມກິນ ຕົ້ມກິນ ຕົ້ມອາບ.
ກໍເອົາກົກເພື່ອນເຮົາມັກກິນ. ມາເອົາມາໄດ້ມາເດັດປະໄວ້ໃຫ້ມັນແຫ້ງແດ່ ແລ້ວກໍຕົ້ມເຮັດແດ່.
ເອົາ ບັດນ້ອງເມືອໃຜຈະມາເຝົ້າ?
ຕັກນ້ຳຕັກເອີຍນີ້ໄວ້ອັນນີ້ ລະອຽດໃຫ້ເຂົາອາບຜູ້ດຽວ ອັນນີ້ໄປເອົາ.
ໂອ້
ມາໜ້ອຍນີ້
ແລ້ວແມ່ນໃຜຈະມາຢູ່ນຳເມຍ?
ໃຫ້ມັນຢູ່ຜູ້ດຽວນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ມີລູກນ້ອຍຢູ່ຜູ້ດຽວເລີຍ.
ເອົ້າ ໄປ ບໍ່ມີຜູ້ໃດໄປຫາ.
ແລ້ວແມ່ເຖົ້າບໍ່ມາຢູ່ນຳອະ?
ບໍ່ແມ່ນ ກໍໄປຈ້າງກັບລູກຫັ້ນ.
ໂອ້
ເຂົາສອງຄົນໄປຈ້າງພຸ້ນ.
ນ້ອງໄປກໍໄປ ບໍ່ໄປໝົດມື້ເດ້?
ບໍ່ໄປໝົດມື້ ມີໄປ
ໄປຕອນເຊົ້າສາຍກໍມາເນາະ. ອໍ ຄືວ່າໄປເປັນມື້ສອງມື້ຍັງມາ ໂທ້.
ເນາະ ໄປແບບ
ໄປຕອນເຊົ້າ ຕອນສາຍກໍມາເທົ່ານັ້ນເນາະ ໄປຊອກຢາຊື່ເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ອໍ เอาละ อ้ายได้เข้ามาหาน้องก็สิมีแต่นี้เนอะ เจ้า เพราะว่าอ้ายก็สิเข้ามาเบิ่งสวนนั่นคือน่ะเนาะ
เจ้า
ก็คือมันมีผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้เฮ็ดสวนน่ะเนาะ เพิ่นก็แนะนำให้กับอ้ายนี่มาเบิ่งว่าสวนเพิ่นนั่นปลูกพืชปลูกผักนี่มันงามขึ้นงามส่ำใดเนาะ
เจ้า เจ้า
เพราะว่าเขาเจ้าอยากเห็นเนาะ
เจ้า เจ้า
ก็คือว่าอ้ายมาเห็นก็งาม งามสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เจ้า
เอาละ อันนี้อ้ายก็สิได้ขอลากลับก่อนเด้อ
เจ้า เจ้า โชคดี
เพราะว่าก็ย้านฝนตกตื่มแหน่ มันมืดๆ ครึ้มมาแล้วเนาะ
เจ้า เจ้า
ฝนตกก็ลำบากหลายช่วงนี้เนาะ
เจ้า
เอาน้อย กลับก่อนเด้อ อ้ายกลับก่อนเด้อ โดย
โดย
เนย กลับก่อนเด้อ น้อย กลับก่อน เนย
เออ
กลับก่อน กลับก่อน
เจ้า เจ้า ไปดี
กลับก่อนเด้อ น้องไฟเด้อ ก็คือเนาะ น้องไฟ เมียน้องชายเทียผู้นั้นก็เกิดลูกเนาะ นี่คือบรรยากาศนะนี่ สดชื่น โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับการมารีวิวเบิ่งสวนของน้องชายเทียเนาะ บ่าวอ้วนก็สิได้รีวิวท่านผู้ชมเบิ่งก็ส่ำนี้เนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นซักข้าวใส่อยู่ในนี่ ปนไปเลย นี่ โอ้ เพิ่นซักข้าวใส่พร้อมพ่อแม่พี่น้อง นี่ เพิ่นซักข้าวใส่แล้วออกงามขนาดเลยข้าวก็นี่ เพิ่นซักข้าวปนไปตามนี้เลย โอ้ งามหลาย งามหลายเนาะ พอดีบ่าวอ้วนก็บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งทางเทิงพี้ ทางเทิงพี้เพิ่นซักข้าวใส่นำนี่ งามหลาย งามหลาย ข้าวก็ออกงอกงามขึ้นแล้ว โอ้ สะดวกสบายแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเค สำหรับการรีวิวเบิ่งสวนน้องชายเทีย บ่าวอ้วนก็สิรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งส่ำนี้เนาะ ไว้มื้อหน้าบ่าวอ้วนค่อยเข้ามารีวิวท่านผู้ชมเบิ่งตื่มเนาะ บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาตัวกลับบ้านก่อนพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับการเข้ามาเยี่ยมยามน้องชายเทียเนาะ ก็คือบ่าวอ้วนก็ได้มาเบิ่งสวนผัก สวนมันต้นเนาะ ของน้องชายเทียเพิ่นน่ะเนาะ ก็คือที่เห็นได้นี่ อยู่ทางหลังบ่าวอ้วนนี่แหละนี่ นี่ งามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวนมันต้นเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ได้ปลูก ได้ซักข้าวอันใส่นำพ่อแม่พี่น้อง ทางด้านเทิงนั่นเนาะ ก็งามอยู่ พอดีบ่าวอ้วนออกมานอกแล้วก็เห็นเนาะ เห็นแล้วก็งามอีหลีข้าวพ่อแม่พี่น้อง พอดีกำลังออก เพิ่นก็กะหา คือกะหาสิซักใส่แหละเนาะ ก็พอดีเนาะ พอดีว่าเพิ่นไปเฮ็ดบ่อนไกลมันก็จะลำบาก เพิ่นก็จะได้ซักใส่ปนกันไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีเนาะ เพิ่นก็เนาะ ก็คือมามื้อนี้ก็ ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳນ້ອງຊາຍເທຍເນາະ ເພາະວ່າເມຍເພິ່ນເກີດລູກ ເກີດລູກກໍໄດ້ເປັນລູກຜູ້ຊາຍຕື່ມອີກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ວ່າລູກລາວນີ້ມີເຈັດຄົນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນລູກຊາຍນີ້ຫ້າຄົນ ລູກຍິງນີ້ສອງຄົນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວອ້ວນກໍຊິໄດ້ຂໍລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປສ່ຳນີ້ເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທ່ານໃດ ໄດ້ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້ແລ້ວເນາະ ຖ້າຫາກວ່າຢາກບໍລິຈາກຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວຂອງນ້ອງຊາຍເທຍຕື່ມເນາະ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ພົວພັນມາທາງບ່າວອ້ວນໄດ້ຄືເກົ່າ. ບ່າວອ້ວນກໍຊິຂໍເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທຸກໆທ່ານທີ່ບໍລິຈາກມາເນາະ. ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບບ່າວອ້ວນຖ່າຍໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວອ້ວນກໍຊິໄດ້ຂໍລາທ່ານຜູ້ຊົມສ່ຳນີ້ ໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຂໍຂອບໃຈ.